และอาจารย์สุดาก็ได้ไปเห็นข้อความหนึ่งหรือบทความของแจ็คม่าที่เขียนไว้ก็อาจจะจื่อบ่หมดเนาะแต่อาจารย์สุดาพอจื่อเนื้อความว่าถ้าหากเจ้ากำลังจะเฮ็ดธุรกิจใดหนึ่งหรือค้าขายสิ่งใดหนึ่งเจ้าต้องยอมรับเลยว่าจะมีแต่คนที่แปลกหน้ามาซื้อนำเจ้าและมื้อหนึ่งถ้าเจ้าประสบผลสำเร็จจะมีแต่คนที่ใกล้ชิดบ่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือจะเป็นคนที่ฮักแพงนั้นมาฉลองความสำเร็จนำเจ้าแต่คนแปลกหน้านั้นจะบ่ได้มาพบพ้อเจ้าในมื้อนั้นก็ถือว่าอาจารย์สุดาก็ได้แง่คิดนึงว่าก็เข้าใจว่าย้อนหยังเราต้องเบิ่งจากว่าย้อนหยังสิ่งใดความรู้สึกว่าเวลาที่เราจะเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่ว่าจะเฮ็ดในทางที่ดีที่ถูกที่ต้องหรือจะเฮ็ดในสิ่งใดก็ตามสิ่งที่เราจะต้องเจอและยอมรับก็คือว่าสังคมของเราเนาะมันอาจจะปลูกฝังกันมาแต่ดึกดำบรรพ์บ่หรือว่าจั่งใดที่แบบว่าจะมีความรู้สึกว่าย้านย้านคนอื่นได้ย้านคนอื่นประสบผลสำเร็จหรือแม้แต่ว่าเราจะไปซื้อซอยโอ้ก็ย้านว่าหมู่เราสิรวยย้านสิได้ดีกว่าหรือบ่ยินดีถ้าสิกดไลก์สิคอมเมนต์ก็ย้านว่าโอ๊ยเราไปส่งเสริมกับเจ้านั่นเองเนาะแต่สิ่งหลักๆนะอาจารย์สุดาคิดว่าท่านบ่ต้องไปเสียเวลากับสิ่งสิ่งนั้นเลยเพราะว่าหยังนั่นแหละก็จะเป็นบททดสอบหนึ่งให้ท่านได้รู้ว่าต่อให้เราบ่เหลือไผและบ่มีไผเราก็จงเป็นตัวเรายืนในจุดยืนของเราที่เข้มแข็งต่อสู้ด้วยหัวใจของเราและพิสูจน์ให้ได้รู้ว่าเรานั้นบ่คือคนทั่วไปเราจะมีน้ำใจมีความงดงามทางด้านภายในสู่ภายนอกที่เราบ่ได้ถือเบาว่าบ่ว่าเขาจะช่วย support หรือบ่ support ก็บ่เป็นหยังเรามีใจใหญ่ใจที่กว้างกว่าหรือเรานั้นบ่เป็นไปตามกระแสในสิ่งนั้นและก็ปล่อยวางไปว่าเราบ่ต้องไปคาดหวังน้ำใจหรือบ่ต้องไปคาดหวังในความฮักแพงที่แบบว่ามันบ่ได้จากมาจากความจริงใจมันจะบ่มีประโยชน์เลยเนาะแต่เราคาดหวังหยังในสิ่งที่เรากำลังเฮ็ดเราให้ความฮักแพงจริงใจกับตัวเราฉะนั้นถ้าหากว่าคนแปลกหน้าหรือคนบ่รู้จักมาคอยสนับสนุนส่งเสริม support เราสิ่งที่เราควรเฮ็ดแม่นหยังก็ขอบใจสนับสนุน support ผู้ที่มาช่วยเราเท่านั้นนั่นเองเนาะและก็หยุดในการคาดหวังและเราบ่สามารถที่จะไปบังคับให้ไผมาฮักเราได้สิ่งที่สำคัญคือเราสามารถคุมและบังคับตัวเราได้และก็เข้าใจว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าคนเรามันจะมีแบบว่าดีใจแน่บ่ดีใจแด่เห็นดีแด่บ่เห็นดีแด่อยากให้เราได้ดีแด่อิจฉาเราแน่ให้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์แต่สิ่งสำคัญที่เรามีนั่นก็คือความเข้มแข็งจุดยืนในหัวใจว่าโลกภายนอกจะหวั่นไหวจะเปลี่ยนแปลงจะเป็นแบบใดก็ตามหัวใจของเรายังยึดมั่นในความดีหรือคิดว่าสิ่งนั้นก็จะบ่มีผลกระทบหยังที่จะมาเฮ็ดให้เรานั้นบ่มีพลังได้และคิดว่าเราจงยืนได้สู้ได้และมื้อหนึ่งจงเข้าใจโลดว่าผลสำเร็จนั่นแหละจะไปตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างและให้จื่อไว้อีกว่ามื้อหนึ่งนั่นแหละที่มื้อหนึ่งที่ว่าเรานั้นไปไกลจนเกินที่จะมาคิดนำนั่นแหละท่านจะมีความรู้สึกแบบสบายใจและก็มีความสุขในสิ่งที่ท่านเฮ็ดและก็บ่ต้องไปคาดหวังในสิ่งสิ่งนั้นเลยเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ว่าอาจารย์สุดาได้คิดทบทวนและก็รู้สึกว่าโอ้มันก็มีส่วนนั่นเองเนาะเพราะก็จะสังเกตเห็นว่าเออมันก็เป็นตามสภาพตัวจริงที่มันเคยเป็นในตอนนี้แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เราจะเบิ่งเห็นมันหยัง ຮັກສານ້ຳໃຈ ຮັກສາຄຸນຄ່າກັບສິ່ງນີ້ຕອນນັ້ນເລີຍ ມັນພິສູດນັ້ນເລີຍວ່າຜູ້ໃດເປັນຄົນແທ້ຄົນປອມ ຄົນຈິງໃຈບໍ່ຈິງໃຈ ຄົນຮັກແນວໃດ ພິສູດກັນຕອນນັ້ນເລີຍ ເອົາຕອນນັ້ນເລີຍ <laughs> ນັ້ນເອງເນາະ ອັນນີ້ກໍຖືວ່າມັນນີ້ແຫຼະທີ່ເຮົາຈະເຫັນໂອກາດວ່າທຸກຢ່າງມັນເກີດຂຶ້ນມັນກໍດີ ແລ້ວເຮົາກໍຈະໄດ້ໄອເດຍໄດ້ແງ່ຄິດນຳມັນ ຈັ່ງໃດກໍຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າກຳລັງຈະສ້າງໂຕ ກຳລັງຈະລົງທຶນ ກຳລັງທີ່ຈະສ້າງຝັນອັນໃດໜຶ່ງວ່າທ່ານນັ້ນໃຫ້ສູ້ຕໍ່ໄປ ແລະຮູ້ວ່າຈັນສຸດານີ້ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ້ ແລ້ວກໍເອົາໃຈທົ່ວໃຈຊ່ວຍ ຂໍໃຫ້ທ່ານນັ້ນປະສົບຜົນສຳເລັດຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ໃຫ້ໄປຕາມຄວາມຝັນແລະເປົ້າໝາຍຂອງທ່ານ ແລະກໍຂໍໃຫ້ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີ່ດີທີ່ສຸດສຳລັບທຸກໆທ່ານ.